ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรีวิวรถนะครับ เป็นรีวิว อัลติส นะครับ ราคา 139,000 บาทนะครับ เป็น อัลติส ตัว J 1.6 เกียร์ธรรมดา เบนซินปี 2011 นะครับ เครื่อง 1,800 เซียงกงเพิ่งยกลงนะครับ ลงเล่มแล้ว ผ้าคลัตช์หวีคลัตช์ลูกปืนคลัตช์น้ำมันเกียร์ตัวใหม่นะครับ น้ำมันเครื่อง ไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่ หม้อกรองอากาศเปลี่ยนแท้รถบ้านทั้งชุดนะครับ คอยจุดระเบิดเปลี่ยนใหม่บางตัว เบาะหุ้มใหม่ ไฟหน้า 1.8 TRD แท้นะครับ กันชนหน้าหลังแท้เคลมประกันนะครับ บันไดซ้ายขวาของแท้ โช้คหลังใหม่ 1 คู่นะครับ รางหัวฉีดน้ำมัน ท่อน้ำมัน หัวฉีดน้ำมันของเอาของรถบ้านใส่นะครับ แบตก็ตัวใหม่ กระปุกพักน้ำก็ตัวใหม่นะครับ สนใจโทร 0898199295 นะครับ ถ้าไม่เอาทะเบียนก็ยังลดได้อีก 15,000 นะครับ ดูสภาพรถนะครับ ด้านในถือว่ายังดูดีนะครับ สภาพตัวรถนะครับ ก็สำหรับเบอร์โทรเดี๋ยวจะลงไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ